มาครับผมก็ตอนนี้เราได้ของแล้วแต่ก่อนที่บุญจะเอาไปซ่อนปิดตาเปรมก่อน
ครับผม อ่ะผมก็มีผ้าเรียบร้อยแล้ว
อ่ะปิด ได้ปะ
โอเคเรียบร้อย
อ่า กี่นิ้ว
ห้านิ้ว
เอาถูกอีกเอาละเห็นละ
อ้าวจริงเหรอเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยจริง
เห็นละ
เฮ้ยผมสาบาน
เอาเป็นคนโกงนะฮะเขารณรงค์ตกไปไม่โกงอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ผมไม่เห็นจริงๆผมสาบานนะจริง
อ่ะงั้นเดี๋ยวบุญจะไปซ่อนแล้วนะเราอยู่นี่เด้อ
ๆได้ครับผม
ในชักโครกดีไหม
เอ้ยอ่ะ
อืม ตรงไหนดีนะ
ผมว่าน่าจะ ไม่ผมว่าน่าจะแถวเตียงแหละจริง ใช่ครับ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเลย
แล้วเราจะใช้เวลาน้อยหรือเยอะในการหา
อยู่ที่เขาใบ้เลยครับ
ไม่รู้แน่นอน ไม่รู้แน่นอน เรียบร้อย
เรียบร้อย
ใช่แต่ก่อนที่จะหา ชูมือขึ้นละหมุนหมุนชูมือขึ้นบกไปมากางแขนขึ้นละลง
โอ้
อ่า
ย
อย่าเดินตรงนะเดินตกตกน้ำเด้อเอาตกน้ำเราละ
พี่บุญพี่บุญต้องใบ้ให้ผมว่าของอยู่ไหนโดยที่เป็นบอใบไม้
บอใบไม้ทั้งหมด
ใช่ครับผมอ่ะ พี่บุญ เริ่ม
โอเคบับบังบัน บับ
เฮ้ยเฮ้ยกลับ
อ่านั่นแหละเบิร์นบงเบิร์นบงเบิร์นบงไปป้า
เบิร์นบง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 
เบิร์นบง
เบิร์นบง
เบิร์นบงบงไปเลย
บีเบ้าบีเบ้า
บีเบ้าเบิร์นบงนี่
บีเบ้า
เบิร์นบงเบิร์นดิ
เบิร์น
เบิร์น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 เบิ
เบิ
ร์นเบิร์นเบิร์นไปบางบ้าเบิร์น
ร์นเบิร์น เบิร์น
เบิร์น เบิร์น บุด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 
บุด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 
บุด เบี้ยวบายเบี้ยวบายบ่อยบ่อยบึงบ่อยบึงเบี้ยวบายบ่อยบึงเบี้ยวบาย
บ่อยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไป
โอเบเบิร์นบงไปบิดบึง
เบิร์นเบิร์น
บุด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 เบี้ยวบาเบี้ยวบา
บุด
เบิร์นบงบิดบึงเบิร์นบิดบึงเบิร์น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 โอเคบะโอเคเบิร์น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 บะบังบะบังบะบังบกบะบังบกโอเคเบิร์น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 
บงบง เบิร์น อ้า
เบิร์นบะบะบะเบบะเบบะเบบุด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 
บุด
บัดบังบัง
บึ้ม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนคนไม่มีลิ้นไก่อะโอเคอ่ะเบบะบูบือบึ้นบูบือบึ้น
ฮะ
บูบือบึ้น
ชูมือขึ้น
บ้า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 บุบอกแล้วเออบ้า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 เบิร์นบงบิดบึง โอ้ย บ้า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 
ไอ้นะ แล้วพี่ให้ผมลงมาเลย
บ้าบ้า บ้าบ้าอ๋อเบียเบีย เบียออบเบ
อะ
เบื่อป่ะ
เบื่อป่ะ
เบื่อมากๆป่ะป่ะ
เบื่อบ้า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 
จีอย่าสรรหานะทีมงานพูดไม่รู้เรื่อง ตาบุญบ้าบ้า
บาบี้บุ๋มบ้าบ้า บวมปอมบี้บุ๋มบ้าบ้าบ้าไม่ตอนนี้ต้องเป็นปอไปปอปลาละ
โอ้บายบาย ปาปาโอตายละ
จอยตาย อ่ะ ผมว่าผมกลับเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะ
เอานาฬิกาให้กลับเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ
ผมจะไปซ่อนนะ
ครับ
ปิดปิดหูปิดหู
โอ้โหต้องปิดหูอีกเหรอ
กี่นิ้ว
สามร้อยหกสิบแปดล้านนิ้ว
โอเค ได้เลย
เอ่อ อะไรก็ได้สักโคกฮะถึงมันกันน้ำแต่มันไม่กันอีฮะ อย่า โอ้นานจังอะ
เสร็จแล้ว
กลับกรุงเทพแล้วมั้ง
ปอมแป๊วปอมแป๊วปอมแป๊ว
ฝืนเป็นป้าเปย
ปอมแป๊ว
โปเป
โอเค หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนป่อนหมุนป่อน
อ่ะหมุนหมุน ปุนปุน
ป๋อง ปามปอ
ปาม อ่ะ
โอเคโอเค
โปเป
ปังปงปังปง
อะอะไรวะนะ
ปังปง
ฮะตั้งวง
ปังปง ปังปง
อะไรคือปังปงวะ
แล้วพี่ก็หาสระ
ตั้งปง ตั้งปงอะไรวะนะ
ปังปง ปังปง
นั่งนั่งลงนั่งลงเออนั่งลง
ปังปังปัง
โอ้โหผันเสียงมันยุคอะไรมันวะนะ อะไรนะ
ปังปังปัง ปัง
ปัง
ปังปัง
ปั๊ม
ทำไมปอปามันยากอ่ะปัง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 
ไม่ เป็นผันเสียงวรรณยุกต์ผิดเอง
อะไร
ปั๊ม
ปัง
ปั๊ม
ปังปัง
ต่ำ
ปังปังปัง
ปั๊ม โอ้ยกูนอนอยู่นี่แหละ อะไรวะ
เออนะ ปลูกป้องปลูกป้อง
อ๋อกลับแล้วโอ้โหปับปับปับ ปับปังปัน โอ้
โอเค
อ่ะ
เป่าปือปื้ม
เอามือขึ้น
โบก
โบก และโบกโบก
โบก โบกโบก
โบกต้องต้องยังไงโบกโบกโบกแล้วก็
โบก
รีดได้ไหม
ป่วยเอาป่วยเอาป่วย
เอาปุ้ยเอาปุ้ย
เอาป่วยเอาป่วย
โอ้ตายไม่ได้ไปไหนแล้ว ยังไง
ปุ๊บเป่าปุ๊บเป่า
โอ้ย ยังไงไหว้ครูไหม
เออ เบอร์ ไปปล่อยปานไป
โอเคอันนี้ฟังรู้เรื่อง
ไปปาน ไปไปปานไปปานไปปาน
ปานปานปาน
ปานมาปีก ปานปาน ปานมาปีกยศยศยศ ปันป๋าปันป๋า
อ๋ออ๋อขวัญขวัญอ๋อ
ปันป๋า ปงไปปงไป
โอเค โอ้ย
โยโย่จะบนบน ปั่นไปปั่นไป
อืม
ปั่นไป
อ่ะยังไง
ปงปือปื้มปลา ลมปลาปีก เจ็บปาก ปงปลาปีก
อีกเหรอ
ปงปลาปีก ไม่ไม่ไม่มือไม่มือ
ไม่
ไม่ว่าปวดปวดครับ
ไม่ไม่มือ ไม่มือ
ลมปงมาอีกปงมาอีก ปงมาไม่ไม่ใช่ ปงมาอีก ป่าปิงปัก
ฮะ
ป่าปิงปัก
อะไรวะนะ ฝา
ปิงปัก
อ๋อฝาลิ้นชัก
ปงปลาปีก
มงปีกสุดละอันนี้กำแพงละ
ปะ มันปีปีก
มีอีกเหรอ
ปีเปิด
ที่เปิดที่เปิด
ลมปงปงปลาปงปลาปงปลามันโปปะพัน
โอ้พระเจ้าช่วย
มันโปปะพัน
มัน ไม่ได้ทำ
ปงมาอีกปงมาอีก ไม่ใช่คือบอกว่าคนละชั้น
อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
คนละชั้นชั้นบนเอง
อ๋อ
ก็มา อ่าดูดิ
เอ้ย
ไม่ไปละข้างนอกเลย เหนื่อย
สองปีตั้งแต่ถ่ายรายการมารายการนี้ยากสุด ไม่เคยเจออะไรยากเท่านี้มาก่อน และคิดยังไงให้เปรมใบ
แล้วปอปลาอย่างยากเลยแบบโอ้ปากผมแบบอะไร
ถ้าเปรมผ่านเสียงวิทยุ มันจะไง
ปากปังปังเอ้ยก็ผมหันหันถูกไหมเหรอหันถูกไหมเหรอ
โอ้ตอนแรกงงมาก
ปัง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 
ปัง
ปัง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 
เท่ากับว่าเรา หา อาของเจอทั้งคู่เนาะก็เท่ากับว่าเราได้ไป on ground กันต่อ
ใช่ครับผมอ่า
ใช่ครับผมก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง
นะครับ ต้องรอติดตามครับผม
ก็ ใช่ครับผมไป